สำบายดี ช่วงนี้เขาไปเที่ยวลาวกันนะ โหอยากไปโหนสลิงอีก มันจะมีแบบโรยตัวลงมาเห็นพี่เก๋ไปเล่น
หรอ
แต่อีที่เราไปนั่งกินกาแฟนี่น่ากลัวสุดแล้ว
จะสวยจริง
อุ้ย หนูขาสั่นมาก ไปกับคนที่เขาเล่นเป็นเอ๊ะปีนไปปีนมา
zipline 2 วัน
2 วันซ้อนค่ะ พี่เพียวกล้าเล่น zipline สูงๆปะ
ไอ้ที่มันโหน
โหมันผ่านแล้วมันตกไปอ่ะ
อ๋อถ้าเขารับน้ำหนักได้เล่นได้
เฮ้ยดีดีดี
มันเท่าไหร่มันกำหนดไหม
ตอนนี้จำไม่ได้
น่าจะ120อะ
ไม่อ้วนจากินผัก
แม้ว่าอยากกินผัก กูบาเอาแก้วน้ำออกจากกล้องอยู่ไหมไม่ดีปิดพุงไว้ พี่ทินมา พี่ทินมาเลยครับ นั้นไป comeback แล้วนะครับพี่ทิน พี่ทินรู้ไหมว่าน้องปายไปนอนอยู่ตรง <laughs> ที่มันเป็นห้องแล้วมันมีตรงกลางที่เรานั่งกินข้าวกันนะครับพี่ทิน น้องปายไปนอนตรงนั้นแหละ โอ้4,200ท่าน อร่อย
พี่เกียวชอบน้ำจิ้มMK ป่ะ ซื้อเป็นขวดไปกินกับหมูกระทะไหมครับ
เออเดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวดู อุ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมี มีวันเกิดเลย อ้า นี่ไงพี่เคียว อุ้ย ฉลองวันเกิดพี่MK มีอะไรไหม อุ้ยน่ารักอ่ะเอาไหมแบบนี้เดี๋ยวเนื้อสุกล้น
เยอะโอ้เยอะเกิน
โอ้
ข้างล่างมันเป็นโฟม
โอ้
<laughs> เป็นผัก
จริง ถ้าสั่งกลับบ้านข้างล่างก็จะเป็นน้ำแข็ง
พอแล้วไม่ต้องเลี้ยง
กินเยอะๆเราพร้อมไปหมดแล้วนะ
เออ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เราก็บอกวันเกิดเขาจะถ่ายรูปกับมีขนมให้ ถ้าวันเกิดมันมีอะไรบ้างนะครับ
วันเกิดเหรอคะจะมีไอศครีมวันเกิดให้ค่ะแล้วก็มีถ่ายรูป
อ๋อเหรอถ่ายรูปเหรออันนี้มันวันนี้เป็นวันเกิดพี่เขา
สมมติโพลารอยด์เหรอครับ เป็นโพลารอยด์เหรอครับหรือว่า
ถ่ายรูปแล้วได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
โอเคโอเค
ถ้าจะรับตรงไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ
โอเคครับ แล้วมันรูปรอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
เออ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 ดีดีดี
แล้วน้ำชาไหม
เอมี่เนี่ย ไม่อยากชอบตัวนี้ ขอบคุณคุณอังคณาครับ
เติม
เหนื่อย เดี๋ยวไปเอามาถ่ายเลยไหมถ่ายไหม หามาก Happy birthday เดี๋ยวเรียกพนักงานทุกคน
มีคนมาร้องเพลงไหมครับ อ๋อมี
เดี๋ยวไปเรียกพนักงานทุกคนมารวมกันนะครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้พี่ชายผม เจอกันแล้ว
สมมติดีดี
อุ้ยน่าจะ พี่เคียมน่าจะเขินอยู่แบบนี้เลย แล้วทุกคนทางร้านก็จะมามองที่เราแล้วดูว่าใครเป็นคนเกิดวันนี้ ชอบอะไรครับจะส่ง ผมชอบรถครับพี่อ้อม ผมชอบรถที่เหมือนคุณพอส่งให้เหมือนพี่คำส่งให้อะครับ ผมชอบแบบนั้นเลยครับ โอ้ยอิ่มมาก เอ้า แม่ของหนูทำไมมัน
<laughs> เอา
หนู ใช้ชีวิต มันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์มาก แม่ห
นึกว่าเขาจะถ่ายรูป
นูใส่
ก็เลยเอาช้อนวางให้สวย
หนูใส่ตะแกรงไว้อะ
ๆไม่เป็นไรมันยังมีอีก
เฮ้ยมีคนเห็นพุงแล้ว อุ้ย รถฟอร์มูล่าวันมาแล้วเหรอครับ ไปเร็วมาก มองไม่เห็นเลยคุณอ้อมจิระพี่อ้อมครับผมมองไม่ทันเลยครับ พุงออกพุงออก เราเสื้อออกจากข้างนอกมือแล้วไม่ออก งั้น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  มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้าง อิ่มแล้วแน่เลย อ่ะ หนูอิ่มแล้วแม่ พี่เคียวกินของหวานไหม
แต่มันได้นะวันเกิด
อร่อย เออแม่ของหวานกินนะ คิดจะลดพุงไหมตอนนี้พุงเดินนำหน้าแล้วพุงไม่ได้เดินจากขาหนูเดิน <laughs> งั้น อะไรอ่ะ เรื่องคณะขอบคุณครับ อิ่มแล้ว เช็คบินกิจกรรมพิเศษกิจกรรมพิเศษ กดไม่ได้ คิดตังค์เลยครับ
รับไอศครีมไหมคะ
เอาไหมไอศครีมมันเกิดนะ โอ้โห เราถ่ายรูปด้วยครับ
ถ่ายรูป
โอ้ อิ่มมาก ไม่น่าเลย แม่บอกหนู16คอนโดก็ดีแล้ว
อันนี้คือสำหรับ5 ถึง 6ท่านนะเนี่ย22คอนโดเนี่ย มาสามคน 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 ถ่ายรูปเหรอครับ
มา อ้วนปะ โอเค
รูปไหนก็ได้
เอาพี่เกียวเลือกเลย หน้าตาพี่เกียว <laughs> หน้าตา
พี่เคียวดู ยิ้มหวานมาก
พี่เกียวโคตรร้องขอชีวิต ถามฉันออกไป
ขอความช่วยเหลือโดยการ ฟ้องในรูป
1,581 บาท
พี่คิมมี่
โอ้ยมี
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ใส่เสื้อปิดพุงก่อนเขาจะได้ว่าเราไม่มีพุง ใส่เสื้อจบๆไป ได้รถหลายคันแล้วครับวันนี้พอแล้วเดี๋ยวมีรถกลับบ้านแล้ว แม่เป็นไงเขาก็เห็นพุง
อ๋อเขาบอกว่าเสียดายจังจ่ายก่อนว่าจะสแกนให้
เอ้า เดี๋ยวเลขบัญชีพี่เกียวสแกน
<laughs>
ไม่ต้องเหี่ยวกันเลยทีเดียว แม่ JBL อยู่ชั้นไหนดูให้หน่อยได้ไหม หนูอยากได้คีย์บอร์ด ตาเหลือกแล้ว
เดี๋ยวรอรูปอีกประมาณสัก2 นาทีนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
อยู่ชั้นนี้แหละ
โอเค นี่นะครับ 4,500 ท่านแล้วอู้4,600ถ้าหนูใส่เสื้อแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกคนก็จะดู4,600ละ ทุกคนครับ เรียกเพื่อนให้มาครบให้มาถึง4,700ครับ เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาสวัสดีทุกคนครับผมอุ้ยบ๊ายบายค่ะแล้วขอบคุณพี่คิมมี่ครับเงี้ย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 
อะไรอ่ะ
แต่โชว์เขาสิ
ไหนขอดูขอเปิดโชว์รูปให้เขาดูหน่อย ขอเปิดหน่อยนะ
หน้าพี่เคียวโคตรจะโหดนะ เห็นปะเนี่ย เห็นไหม
เห็นนี่
หน้าพี่เคียวโคตรร้องขอชีวิต หน้าพี่เคียวโคตรขอความช่วยเหลือ
เอ้ยน่ารัก
หมดแล้วค่ะ เอ้า4,700ท่านแล้วทุกคน หนึ่งสองสาม